ติดแท็กซิ่งคืออะไร วันนี้แอมมีคำตอบพร้อมวิธีแก้ไขมาฝากค่ะ แท็กซิ่งปัญหาที่หลายคนยังไม่เคยรู้ แล้วก็ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะว่าแท็กซิ่งเนี่ยคือการบันทึกความถี่ของลูกค้านะคะ ในการทำธุรกรรมการเงินต่างๆ ย้อนหลังไป หนึ่ง ปีค่ะ เพราะทุกๆ ครั้งที่เราไปทำธุรกรรมการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อ ขอบัตรเครดิต ซื้อมอเตอร์ไซค์ต่างๆเนี่ย เวลาเราไปทำธุรกรรมจะมีการเข้าไปดูข้อมูลเครดิตบูโรที่ส่วนกลางของลูกค้านะคะ ซึ่งการเข้าไปดูทุกครั้งเนี่ยมันจะมีการบันทึกไว้ว่าเราเข้าไปดูข้อมูลเครดิตบูโรของลูกค้าเนี่ยกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง ถ้าลูกค้าทำธุรกรรมการเงินเยอะภายในหนึ่งปี อย่างเช่น ห้าหก รายการอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบันทึกไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันมีผลกับการพิจารณาของ Finance อยู่แล้ว เนื่องจากว่า Finance เองก็จะมองว่าลูกค้าเนี่ยสุ่มเสี่ยง เนื่องจากลูกค้าเนี่ยมีการทำธุรกรรมสร้างหนี้โดยตลอดนะคะ อาจจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติก็ตาม ตรงนี้เนี่ยมีผลทำให้ Finance เนี่ยเขาอาจจะเบรกการอนุมัติสินเชื่อของเราได้ หรือถ้าเขาจะอนุมัติก็อาจจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยโดนปรับดาวสูงขึ้นได้ค่ะ วิธีการแก้ไขก็คือ ถ้าหากลูกค้ารู้ตัวว่าจะมาซื้อรถ มีโครงการที่จะซื้อรถนะคะ ช่วง หก เดือน เอ่ออาจจะเป็น หก เดือนก็ได้ ลูกค้าต้องหยุดทำธุรกรรมการเงินอย่างอื่นก่อนเลยนะคะ ยิ่งถ้าลูกค้าต้องการดาวต่ำเนี่ยยิ่งสำคัญ เพราะถ้าหากคุณติดแท็กซิ่งเนี่ยคุณจะไม่สามารถดาวต่ำได้ ฟรีดาวนี่ตัดออกไปเลยค่ะ ใช้ไม่ได้แน่นอน อย่างแรกก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเตรียมตัวให้พร้อม หก เดือนก่อนหน้าที่จะมาซื้อรถไม่ควรทำธุรกรรมอะไรทั้งนั้นนะคะ อย่างที่สองก็คืออาจจะ ต้องดาวสูง ถ้าเรามีทุนทรัพย์นะคะ ก็อาจจะปรึกษาเซลล์ก็ได้ว่า เฮ้ยทำเคสพี่ให้อยู่ใน rate ดาวสูงเนี่ยสามารถทำยังไงได้บ้าง ปรับเปลี่ยนตรงไหนได้บ้างเพื่อให้เราดาวสูงนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมันไม่สามารถเตรียมการก่อนหน้านั้นมาได้ หก เดือนจริงๆนะคะ แอมก็มีวิธีหาทางออกให้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งทำธุรกรรมการเงินมาแค่หนึ่งรายการ อันนี้อาจจะลองเอาเข้ามาคุยกันได้นะคะ แต่การทำธุรกรรมการเงินนั้นเนี่ยจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับรถหรือเกี่ยวข้องกับพวก leasing leasing ก็คือการจัดไฟแนนซ์รถหรือรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ต่างๆนะคะ อันนี้คือจะตีเป็น leasing ถ้าแค่หนึ่งรายการภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีหรือ หก เดือน อันนี้อาจจะพอช่วยได้ค่ะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ และจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือการพูดความจริงค่ะ ลูกค้าเนี่ยควรจะพูดความจริงกับเซลล์นะคะ เนื่องจากการซื้อรถหรือการจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันจะมีกันอยู่สองฝั่ง ก็คือฝั่งลูกค้าและฝั่งไฟแนนซ์ผู้ที่เป็นเจ้าของเงิน ซึ่งแอมเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าพูดความจริงกับแอมตั้งแต่ต้น อันนี้เรายังจะมาหาข้อสรุปร่วมกันหรือ ข้อแก้ไขร่วมกันได้ว่าเราควรไปทางไหนนะคะ เพราะความจริงยังไงไฟแนนซ์ก็รู้อยู่แล้วค่ะ การพูดความจริงตั้งแต่ต้นจะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าการมารู้ความจริงทีหลังค่ะ และสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยในทุกๆเรื่องของการออกรถนะคะ อย่ากังวลค่ะ คุณเข้ามาคุยกับแอมได้เลยนะคะ สามารถพูดคุยสอบถามกับแอมเพิ่มเติมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะ เซลอ๋อมแอ๋มขายรถมากกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากแอมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย